ครับก็กลับสวัสดีครับก็ผู้ติดตามที่ห้องสารแหน่ซอกแซก Channel นะครับที่เกี่ยวกับการดูหินเพชรพลอยนะครับ ผมก็ เห็น เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในห้องก็สอบถามกันนะครับ แล้วก็เรื่องสนใจเรื่องหยกนะครับ ก็เลย ออยากจะแนะนำนะครับว่า หินนะครับดูแบบไหนนะครับว่าจะเป็นหยกนะครับ หยกนะครับมันจะมีเปลือกนอกนะครับเปลือกนอกแล้วก็เปลือกที่ทึบมากนะครับ นะฮะ ถ้านะครับถ้าถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ครับเห็นผิวแบบนี้ครับนะฮะโอกาสที่เราจะนะครับ ซื้อต่อหรือว่าเอาไปทำกำไรได้นะครับเราจะรู้ทันทีว่าคุ้มไหมอย่างนี้ครับคุ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการแตกร้าวนับหยกนะครับนะฮะ จะมีความแตกร้าวน้อยนะครับน้อยมากนะครับเพราะว่าเขาเหนียวแน่นนะครับแน่น นะ ความแตกร้าวนี้จะน้อยนะครับถ้าแตกก็ความเสี่ยงก็บิดไปเลยนะครับ นะลักษณะนะครับเขาจะอ้วนนะครับที่จะได้เพราะว่าส่วนมากหยกนะครับก็จะไปทำเป็นกำไลนะครับกำไลนี่ครับถ้าเอาประมาณฝ่ามือนะครับหนึ่งฝ่ามือนะครับนะ ครับ แล้วก็ลงมาก็หัวแหวนแล้วก็จี้นะครับเราตามรูปทรง โดยส่วนมากนะครับหยกจะถูกทำเป็นกำไลข้อมือนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ นะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะไปเจรไนหรือปรุงแต่งนะครับปรับปรุงนะครับหยกสามารถพัฒนาราคาได้นะครับจากซื้อมาถึงจะผิดหวังก็จริงนะครับแต่ว่าเอาไปทำผลงานนะครับสร้างผลงานแล้วก็ มันก็ไปต่อได้นะครับ ก็สามารถ ก็อาจจะไม่ขาดทุนหรือก็อาจขาดทุนก็ได้นะครับแต่ก็ก็ขายได้อยู่ดีนะครับนะจะเป็นหยกนะครับคือขายได้เรื่อยๆนะครับ แต่เพียงว่าจะไม่แพงเวอร์หรือไม่แบบเหมือนถูกลอตเตอรี่ทีเดียวนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเปลือกนี้ก่อนแล้วมาดูอีก เปลือกหนึ่งนะครับเปลือกที่หลายคนครับ พลาดบ่อยนะครับแต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอวดเก่งนะครับแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ที่ว่าเข้าไปดู จริงๆนะครับแต่ก็อาศัยที่ คือดูหินมาเยอะนะครับก็คือพอเข้าใจได้นะครับว่า อันไหนซ่อนไม่ซ่อนนะครับทีนี้ เรามาดูหยกดำนะหยกดำหลายคนเนี่ยพลาดหยกดำนะหยกดำนี้เป็นอะไรที่ดูยากนะแต่ผมก็ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับหลายคนนะครับไม่รู้ว่า ผิวเนื้อหินแบบนี้นะ นะครับใครรู้มั่งว่าเนื้อหินอย่างเงี้ย เป็นหยก นะ <laughs> นะฮะ นะครับ โดยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเหมือนเปิดถีบนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ หยกที่มีความหนักนะครับมันก็มีความหนักมากผิดปกติอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ให้สังเกตนะครับหินที่ อม แบบกึ่งปูนกึ่งพอกนะครับกึ่งปูนพอกนะครับนะทั้งชื้นทั้งมันนะครับแห้งชื้นมัน นะครับ อ่า ถ้าใครสังเกตได้นะครับก็ลองสังเกตดูนี่นะ จะมีนะครับมีเปลือกที่หนานะครับและจะมีอะไรที่ซ่อนไว้นะครับหลายคนที่เอาไปผ่าแล้วประสบผลสำเร็จทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่สามารถใช้ไฟส่องได้ปกตินะครับโดยทั่วไปเขาจะตรวจหยกได้ตรวจใช้ไฟนะครับถ้าไฟส่องไม่ถึงก็คือทิ้งทิ้งแต่หยกดำนี้จะ ไม่ถึงนะครับคือส่องไปก็ตัน <laughs> นะครับ ก็เลยพลาดพลาดของดีไปนะครับนะดูการปาดผิวซะก่อนนะครับผิวที่ปาดเห็นไหมครับนะดีปาดดูนะครับ นะ นี่คือหยกดำนะครับ นะครับ นะผ่ามาแล้วก็ใช้ไฟส่องนะครับเห็นไหมครับ แสงเข้าไปเนี่ยใส่ไหมใส่นะครับถามว่าเกรดดีไหมมีคุณภาพไหมนะครับ ผมยก <laughs> ยกให้เลยว่า หยกดำถ้าถ่ายมาแล้วเป็นสีเขียวนะครับ ดีหมด <laughs> นะฮะ ดีหมดนะแต่ถ้าจะออกมาแล้วเขียวปลื้ดนะก็จะดีมาก <laughs> นะฮะ ดีมากขึ้นไปนะฮะยิ่งถ่ายออกมาปื้ดนะนะฮะ อันนี้อันนี้ก็ถือว่าดีไหมดีดีครับได้ราคาอยู่แล้วนะครับราคาหยกดำนี่ก็คือได้ราคา เท่าหนึ่งแหละนะครับแต่ได้สีเขียวเพิ่มอีกนี่ก็มั่นใจแล้วครับคือไม่ปลอมแทนแล้วก็คือ อ่ามัน ก็หยกดำเนี่ยเขาก็มันมีเคสอยู่แล้วเนาะครับสรรพคุณทีนี้แต่ความแปลกความหายากก็เลยทำให้มีราคามากขึ้นอีกกว่าหยกปกติทั่วไปโดยที่ หยกสีเขียวก็มีราคาแล้วแต่ก็คือสูสีขึ้นมานะครับสูสีขึ้นมานะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูหยกสีเขียวที่เขามีราคาแบบจริงๆนะฮะราคาแบบเท่ากำไรห้าสิบล้านนะครับ เขาจะเป็นผิวแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกก้อนหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ แล้วก็นะหลายท่านไปเข้าไปซื้อนะครับมือใหม่ที่เข้าไปซื้อนะครับเห็นอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็มีแต้มจุดจุดจุดเดียวนะครับเนี่ยจุดอย่างเงี้ยนะครับ คือปาดไม่หมดแล้วก็หยุดเนี่ยแล้วก็ส่องนะครับ คุณถามผมถามจริงๆนะครับว่า คนที่เอามาขายคุณนะนะ ถ้าเกิดเขาเห็นเขียวอย่างนี้นะ เขาจะวางไว้รอคนมาซื้อไหมนะครับ เขาเรียกว่า คุณเขาเรียกกองไฟคุณคือแมงเม่านะครับ คุณพลาดแล้วนะครับที่เข้าไปถ้าเขียวอย่างนี้นะครับบอกได้เลยวันแรกไม่ตั้งอยู่นี่แล้วไปแล้ว นะครับ บอกคือทำไมถึงไปแล้ว เจ้าของเขาจะปล่อย <laughs> ให้คุณไปเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลได้ไงเขาก็ต้องเอาขึ้นไปอยู่แล้วนะครับผ่ามา เอาตามความเป็นจริงนะฮะถ้าถ้าเรารู้อะดูทุกวันเราก็ต้องรู้นะว่ามันจะมีแค่ไหนมีแค่นิดเดียวมีแค่นิดเดียวไม่เยอะนะครับถึงจะไปทำเป็นหัวแหวนหัวแหวนคิดว่าคุ้มไหมกูก็ต้องดูราคาว่าคุ้มไหมนะคุณพอใจไหมที่จะซื้อราคานี้แต่บอกว่าก้อนนี้เขาเขาขายเต็มเต็มเลยนะครับราคาเนี่ยเต็มเต็มแน่ๆนะฮะ <laughs> นะ แต่เขารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ถูกรางวัลนะฮะแต่ก็คือ อย่างน้อยนะครับคุณได้ประมาณอ่าซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกนั้นขาด คุณไม่ได้เต็มก้อนแน่นอนนะครับ การซื้อจะไปขายหรือไปประมูลต่อนะครับจะมีให้มีราคาแพงคุณต้องได้เต็มก้อน เต็มเต็มก้อน ไม่ใช่เว้าทีแบบทีนะครับถ้ายังเว้าทีมุมทีนั่นยังไม่ประสบผลสำเร็จนะในการซื้อหยกนะครับถ้าจะผ่ามาต้องผ่าให้เต็มก้อน เหมือนแตงโมแดงต้องแดงให้เต็มก้อน แบบนี้ครับนะครับผ่ามาก็ต้องให้ให้เต็มก้อนนะครับอันนี้ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ท่านท่านหนึ่งนะครับที่ผมก็ชอบมากแกก็เป็นคนซื่อนะ <laughs> ที่ใส่แกก็สไตล์ซื่อๆนะ ก็จะผมผมชอบใจตรงที่ว่าแกไปซื้อซื้อแล้วเจ็บตัว <laughs> แต่แกก็มีคำพูดที่ดีๆนะครับแต่ความ ซื่อของใครนะครับยังไงแกก็ต้องประสบผลสำเร็จอยู่ดีนะครับผมผมผมมั่นใจว่ายังไงแกก็ไม่ขาดทุนเพราะก็ทำเรื่องเรื่องเรื่องนี้เรื่องเรื่องหยกนะครับใครทำเรื่องหยกเราจะไม่ไม่ค่อยขาดทุนบอกได้เลยว่า เจ็บตัวแรกๆนะ <laughs> ประสบการณ์สอนให้รู้ว่าเจ็บตัวแรกๆนะครับก็จะทำให้เก่งขึ้นนะครับดีก็ผมก็ได้ประโยชน์นะฮะก็ดูอาศัยดูหลายคลิปเหมือนกันนะครับก็ดูนะฮะ แล้วก็ต้องสังเกตนะครับผ่ามาต้องเต็มอย่างนี้นะครับ นะเห็นไหมครับ น้ำยังอยู่เลยนะครับน้ำความชื้นนี่ยังอยู่เลยนะครับ หยกนะครับจะไม่แห้งนะครับจะไม่แห้งไม่แตกไม่ร้าวไม่เหมือนแคสไซต์นะครับจะไม่แตก ก็จะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นไม่ต้องชุบน้ำมงน้ำมันนะครับตัดแล้วจบจบเลย นะครับ คิดว่าเท่าไหร่นะครับอ่ะหนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือห้าสิบล้านนะครับให้ให้สามสิบล้านนะครับหนึ่งฝ่ามือขนาดนี้นะครับหนึ่งฝ่ามือให้ให้ สามสิบล้านนะครับ เออ ทำไมผมให้สามสิบล้านนะครับเพราะว่ามีกำไรหนึ่งหนึ่งอันนะครับประมูลในราคาห้าสิบล้านนะครับอยากรู้ไหมเป็นยังไง นะครับ กำไรก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่คือกำไรจากการซื้อมานะครับ ความ เด่นนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ย ไปดูของเก่าไปดูตามตลาดเออใครพลาดหยกพลาดอะไรมากนะครับ นะให้ดูอย่างนี้นะครับดูความ ความ ความเป็นหยกของเขานะครับความเป็นเนื้ออย่างนี้นะฮะ เนื้ออย่างนี้ บางเนื้อก็มีราคาแพงครับก็คือการเป็นวงตระกูลและความเชื่อนะนะครับบางคนก็ชอบสไตล์แบบนี้ให้ราคาไม่เหมือนกันแต่อย่างนี้ราคาแน่นอนนะครับ ดูสีนะครับความสม่ำเสมอ ไม่สม่ำเสมอนะแต่ มัน balance นะมัน balance นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณมากนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ